เกษมศรี สมดังเกตนา
เ
เธอ
สาธุกาสารัตนานังคารโร มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอัตถังคัสสมนาคตังปุญ อิมังอัตถังคัสสมนาคตัง ต้นทำให้เรานาตมหมานั่น สรุปอุโบสถ อิมังอัตถังคัสสมนาคตัง พุทธปัญญตังอุโปสถังอิมันจรติงอิมันจทิวสัง สัมมเทวะอภิลักขิตุงสมา สมาธิยามิติณ บัดนี้ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องสดับสติปัญญาบารมี แก่ญาติโยม ชาววัดพุทธวิหารทุกท่าน ที่มาได้มาถือศีลอุโบสถในวันนี้วันพระในวันนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำ ก็แลการที่ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีศรัทธา เมื่อถึงวันธรรมสวนะแปดค่ำสิบห้าค่ำ ก็ได้พร้อมจิตพร้อมใจกันมา บำเพ็ญ บุญ เริ่มต้นตั้งแต่ได้มีการ สมาทาน ศีล จากนั้นได้ถวาย สังฆทานถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เป็นลำดับสืบต่อมา ในโอกาสต่อไปนี้ ก็จะได้แสดง ธรรมและก็ญาติโยมก็จะได้ฟังธรรม เพื่อเป็นเครื่องสดับสติปัญญาบารมี
ฟังเทศน์อยู่
ฟังเทศน์ฟังเทศน์อยู่ วันพระ
ในหัวข้อเทศ
อ๋อกลับบ้าน อืมอืม
ที่ได้ยกขึ้นในวันนี้ ก็เกี่ยวกับเรื่องการรักษาศีลอุโบสถ ดังที่อาตมาได้ยกขึ้นว่าอิมังอัตถังคสมนาคตัง
อืม บ่ทันรู้เลยตั้งเขตแต่วันที่อืม
พุทธปัญญตังอุโปสถัง อิมันจรติงอิมันจทิวสัง
จะไปตั้งที่ไหน
สัมมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
อ๋อ
ซึ่งแปลใจความว่าข้าพเจ้าขอสมาทานอุโบสถที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ อันประกอบด้วยองค์แปดประการนี้เพื่อจะรักษาไว้ให้ดี มิให้ขาดมิให้ทำลาย ตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งณเวลาวันนี้ ก็หมายความว่า อุโบสถศีลนั้น มีระยะเวลาวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อท่านตั้งใจรับแล้วก็ ตั้งใจสมาทานประพฤติปฏิบัติให้ได้วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็จะมีอานิสงส์ มากมาย ซึ่งในอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลนั้น ก็ได้มีใน พระสูตร มีชาดก ดังที่อาตมาจะได้แสดงให้ญาติโยมฟังดังต่อไปนี้ ได้ยินว่า ใน ได้ยินว่าในกาลก่อนได้มีแว่นแคว้นชื่อว่า อธิละ ต่อมาคนเห็นใจคนหนึ่ง ชื่อ โกตุหาริกะ เพราะเกิดชาตภัย คือข้าวยากหมากแพงจึงพร้อมด้วยบุตรและภรรยา ไปยังแว่นแคว้นที่มีทุ่งนาแบ่งเอาไว้ เมื่อไม่อาจจะพาบุตรไปได้จึงทิ้งบุตรแล้วก็ หนีไป มารดากลับมาอุ้มบุตรนั้นอีก ทั้งสองคนนั้น เข้าไป ยังบ้านผู้เลี้ยงโค หลังหนึ่ง ก็ครั้งนั้น คนทั้งหลายได้เตรียมข้าวปายาสจำนวนมากไว้ เพื่อคนเลี้ยงโคทั้งหลาย สามีภรรยาทั้งสองนั้น ได้ข้าวปายาส จากบ้านนั้นบริโภค ครั้งนั้นบุรุษนั้น บริโภค ข้าวปายาสมาก ไม่อาจจะให้ย่อยได้จึงตายลงตอนกลางคืน ถือปฏิสนธิเกิดเป็นลูกสุนัขในท้องของสุนัขตัวเมียในบ้านนั้น ลูกสุนัขนั้นได้เป็นที่รัก ที่โปรดปรานของคนเลี้ยงโค ก็คนเลี้ยงโคได้บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่องค์หนึ่ง ฝ่ายพระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อฉันเสร็จแล้ว ก็ให้ก้อนข้าวก้อนหนึ่งแก่ลูกสุนัขนั้น มันทำความรักให้เกิดในพระปัจเจกพุทธเจ้า ไปบรรณศาลากับคนเลี้ยงโค เมื่อคนเลี้ยงโคไม่ว่าง ในเวลาอาหาร ลูกสุนัขนั้น ได้ไปตามลำพัง เห่าที่ประตูบรรณศาลาเพื่อจะบอกเวลา เมื่อเห็นสัตว์ร้ายระหว่างทาง ก็เห่าให้หนีไป ลูกสุนัขนั้นมีจิตใจผูกพันในพระปัจเจกพุทธเจ้า ตายแล้วไปเกิดในเทวโลก ที่เทวโลกนั้นเทพบุตรนั้นได้ชื่อว่าโคสกะเทพบุตร เมื่อขึ้นจากเทวโลก ได้มาเกิดในเรือนแห่งตระกูลหนึ่งในกรุงโกสัมพี เศรษฐีผู้ไม่มีบุตรจึงให้ทรัพย์แก่บิดาของเด็ก แล้วนำเด็กคนนั้นมาเลี้ยงเป็นบุตร ลำดับนั้น เมื่อ บุตรของตนเกิด เศรษฐีนั้นได้พยายามจะฆ่าถึงเจ็ดครั้ง ก็หมายความว่า ไปขอลูกเขามาเลี้ยง พอขอลูกเขามาเลี้ยง อยู่มาไม่มีไม่มีลูกห้าปีหกปีเจ็ดปี พอขอลูกเขามาเลี้ยงปุ๊บปรากฏว่ามีลูกขึ้นมา เศรษฐีก็เลยพยายามจะฆ่าเด็กคนนี้ถึงเจ็ดครั้ง เด็กนั้นเพราะเป็นผู้ มีบุญจึงรอดตายมาเจ็ดครั้ง ครั้งสุดท้ายรอดตายเพราะความฉลาดของ ธิดาของเศรษฐีคนหนึ่ง ต่อมาเมื่อบิดาล่วงลับไปเขาได้ตำแหน่งเศรษฐี ชื่อโคสิตเศรษฐีในกรุงโกสัมพี มีเศรษในกรุงโกสัมพีมีเศรษฐีอื่นอยู่แล้ว สองคนคือ กุกุตะเศรษฐี หนึ่ง ปวาลิกะเศรษฐีหนึ่ง รวมโคสิตเศรษฐีนี้เข้าด้วย จึงเป็นสามคน ครั้งนั้น ฤาษีห้าร้อยตน ผู้เป็นชีต้นของพวกฤาษีผู้เป็นสหายกัน นั้นพักอยู่เชิงเขา พวกฤาษีนั้นจะมาจะมาถิ่นของมนุษย์เพื่อต้องการฉันของ เพื่อต้องการฉันรสเค็มและรสเปรี้ยวเป็นครั้งคราว คราวหนึ่งในฤดูร้อน ขณะที่ไปถิ่นมนุษย์ ต้องข้ามที่กันดารมาก หาน้ำไม่ได้ เห็นต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งที่สุดเขตแดนกันดาร คิดกันว่า ในต้นไม้นี้น่าจะมีเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่สิงอยู่แน่ จะเป็นการดีหนอถ้าเทวดานั้นจะพึงให้น้ำดื่มและของบริโภคแก่พวกเราบ้าง เทวดารู้อัธยาศัยของพวกฤาษีนั้น จึงคิดว่า เราจะสงเคราะห์พวกฤาษีนี้ จึงบันดาลให้สายน้ำประมาณงอนไถ ไหลจากระหว่างคบไม้ด้วยอานุภาพของตน หมู่ฤาษีเห็นเกลียวน้ำ เหมือนลำแท่งเงิน จึงเอาภาชนะของตนรองน้ำมาบริโภค แล้วพากันคิดว่า เทวดาให้น้ำดื่มแก่พวกเรา ก็ป่าใหญ่นี้ไม่มีหมู่บ้าน จึงเป็นการดีหนอถ้าเทวดาจะให้อาหารแก่พวกเราบ้าง เทวดาจึงให้ข้าวต้มและของขบเคี้ยวที่เป็นทิพย์เป็นต้น ให้พวกฤาษีอิ่มหนำด้วยอำนาจการบันดาล พวกฤาษีต่างพากันคิดว่า เทวดาให้ของทุกอย่างแก่พวกเรา ไม่ว่าเป็นน้ำดื่มและอาหาร ถ้าเทวดาจะพึงแสดงตนแก่พวกเราก็จะดีหนอ เทวดานั้นทราบอัธยาศัยของฤาษีเหล่านั้น จึงปรากฏกายครึ่งหนึ่ง พวกฤาษีจึงกล่าวว่า ท่านเทวดา สมบัติของท่านมาก ท่านทำกรรมอะไรไว้ จึงได้สมบัตินี้ เทวดาตอบว่าท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทำกรรมนิดหน่อย ไม่ใหญ่โตอะไร เทวดาตนนั้นอาศัยอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่งจึงได้สมบัตินั้น ได้ยินว่าครั้งนั้นเทพบุตรตนนี้ ได้เป็นคนงานในเรือนของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็ในเรือนของเศรษฐีนั้นทุกวันอุโบสถคนทั้งหมด โดยที่สุดทาสและคนงาน ต่างเป็นผู้รักษาอุโบสถ วันหนึ่งคนงานนี้ผู้เดียวเท่านั้น ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ไปทำงาน มหาเศรษฐีเมื่อได้นับ คนผู้ที่ควรจะได้ อาหารแล้ว ทราบว่ามีเขาคนเดียวไปป่า จึงได้สั่งให้จัดอาหารมื้อเย็นให้เขา หญิงรับใช้ผู้เป็นแม่ครัวหุงข้าว เพื่อเขาคนเดียวเท่านั้น เมื่อเขากลับจากป่า จึงได้คดข้าวให้ไป คนงานจึงกล่าวว่า เวลานี้ วันอื่นๆทั้งเรือน ได้มีเสียง ดังอึกทึก วันนี้นั่งเงียบสงบไปหมด มีเรื่องอะไรหรือ แม่ครัวนั้นจึงบอกแก่เขาว่า วันนี้ในเรือนนี้คนทั้งหมดเป็นผู้รักษาอุโบสถ มหาเศรษฐีได้ให้จัดอาหารเฉพาะท่านผู้เดียว คนงานจึงบอกว่าจริงหรือแม่คุณ แม่ครัวบอกว่าจริงจ้ะ คนงานจึงบอกว่าจึงถามว่าผู้สมาทานอุโบสถตอนนี้จะเป็นอุโบสถกรรมหรือไม่ ขอแม่คุณจงถามมหาเศรษฐีให้ด้วย มหาเศรษฐีถูกหญิงรับใช้ ไปถามจึงกล่าวว่า ไม่เป็นอุโบสถทั้งหมดหรอก แต่จะเป็นอุโบสถกึ่งหนึ่ง เขาจงรักษาอุโบสถเถิด คนงานนั้น จึงไม่บริโภคอาหาร บ้วนปาก เป็นผู้รักษาอุโบสถ กลับไปอยู่ที่นอนของตนเลย กลับไปอยู่ที่ของตนนอนเลย เมื่อร่างกายเขาขาดอาหาร ลมได้กำเริบในตอนกลางคืน
แม่เห็นก้อยไหม
จึงตายในเวลาเช้ามืด
ดูแม่
ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ที่ต้นไทร ในดงไทรใหญ่ เพราะผลบุญแห่งอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่ง เทพบุตรนั้นบอกความเป็นไปนั้นแก่พวกฤาษี พวกฤาษีกล่าวว่า ท่านได้ให้เราฟังสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินว่า พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้วหรือ เทวดาบอกว่าทรงอุบัติแล้วครับท่านผู้เจริญ พวกฤาษีถามว่า บัดนี้ประทับอยู่ที่ไหน เทวดาบอกว่าทรงอาศัยกรุงสาวัตถีประทับอยู่ในวิหารเชตวันท่านผู้เจริญ พวกฤาษีพูดว่าท่านจงหยุดก่อนเถิด พวกข้าพเจ้าจักเข้าเฝ้าพระศาสดา ต่างร่าเริงยินดีออกจากป่าไปบรรลุถึงโกสัมพีโดยลำดับ พวกมหาเศรษฐีทราบว่าฤาษีทั้งหลายมาแล้ว จึงต้อนรับแล้วว่า ท่านขอรับพรุ่งนี้ พระพุทธเจ้า ทรงประทานปฏิญญาแก่พวกเราแล้ว ถวายบังคมพระทศพลออกไป ขอไปไม่ใช่ <coughs> ทรงขอจงรับภิกษาของพวกข้าพเจ้า ครั้นรุ่งครั้นวันรุ่งขึ้นก็ได้ถวายมหาทานแก่คณะฤาษี พวกฤาษีฉันแล้วจึงลาเศรษฐีว่าพวกอาตมาจะไปแล้วนะ เศรษฐีกล่าวว่าท่านผู้เจริญคราวอื่น ละ ก็พระคุณเจ้าพักอยู่เดือนหนึ่งบ้าง สองเดือนบ้างสามเดือนบ้างสี่เดือนบ้างจึงไป แต่ครั้งนี้มาเมื่อวานนี้บอกว่าจะไปแล้วนะนี่เป็นเหตุอะไร ฤาษีกล่าวว่าใช่แล้วท่านคฤหบดี พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก เราไม่สามารถรู้อันตรายชีวิตได้ เพราะเหตุนั้นพวกเราจึงรีบไป ท่านเศรษฐีกล่าวว่า ท่านครับถ้าเช่นนั้น พวกข้าพเจ้าก็จะไปด้วย ขอพวกท่านจงไปพร้อมกับพวกข้าพเจ้าเถิด ฤาษีกล่าวว่า พวกท่านชื่อว่าเป็นมหาชนผู้ครองเรือน พวกท่านรั้งอยู่ พวกข้าจะเป้าพวกข้าพเจ้าจะไปก่อนดังนี้พากันออกไป ไม่พัก ที่เดียว เกินสองวัน ไปได้อย่างรีบร้อนทีเดียว เมื่อถึงสาวัตถีแล้วจึงมายังสำนัก พระศาสดาในพระเชตวัน ทั้งหมดนั่งลงและฟังธรรมกถาอย่างไพเราะในที่นั้น บวชแล้วได้บรรลุพระอรหันต์ ฝ่ายเศรษฐีทั้งสามขับเกวียนคนละห้าร้อยเล่ม บรรทุกเนยใสน้ำผึ้งน้ำอ้อย และผ้าทุกูลเป็นต้น ออกจากกรุงโกสัมพีไปถึงกรุงสาวัตถีโดยลำดับ ตั้งที่พักอยู่ใกล้พระวิหารเชตวัน พากันไปสำนักพระศาสดาถวายบังคม ทำปฏิสันถานแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาได้ตรัสธรรมกถาอย่างไพเราะแก่สหายทั้งสามคน พวกเศรษฐีเหล่านั้นเกิดโสมนัสอย่างยิ่ง อย่างแรงทูลนิมนต์พระศาสดา วันรุ่งขึ้นได้ถวายมหาทาน รุ่งขึ้นพวกเขาถวายทุกๆวัน รวมความแล้วได้ถวายอย่างนี้ตลอดครึ่งเดือนทีเดียว หมอบที่ใกล้พระบาทกราบทูลว่า ขอพระองค์จงประทานปฏิญญาณเพื่อเสด็จมาชนบทของพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า คฤหบดีทั้งหลาย พระตถาคตเจ้าทั้งหลาย ย่อมยินดีอย่างยิ่งในเรือนอันว่างเปล่า พวกคฤหบดีต่างกำหนดกันว่า เหตุเท่านี้เป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานปฏิญญาณแล้ว จึงคิดว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทานปฏิญญาณแก่พวกเราแล้ว ถวายบังคมพระทศพลออกไป ได้สร้างวิหารทุกๆหนึ่งโยชน์ ระหว่างหนทางถึงกรุงโกสัมพีโดยลำดับ ต่างพากันกล่าวว่า พระพุทธเจ้าทรงอุบัติในโลกแล้ว ฝ่ายเศรษฐีทั้งสามคนบริจาคทรัพย์จำนวนมากในอารามของตนของตน ให้สร้างวิหารสำหรับเป็นที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในเศรษฐีทั้งสามนั้น กุกกุตะเศรษฐี ได้สร้าง กุกกุตะการาม ปวาลิกะเศรษฐีให้สร้าง ปวาลิกะปวาลิกัมพวันในป่ามะม่วง โคสิตะเศรษฐี ให้สร้างโคสิตาราม เพราะฉะนั้น เศรษฐีทั้งสาม ท่านจึงเป็นกำลัง ในการบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อมา จนถึงปัจจุบันนี้ ในชาดกที่ได้นำมา แสดงให้ญาติโยมฟังในวันนี้ ซึ่งก็เป็น อุทาเป็นทัศนะให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจประพฤติปฏิบัติในอุโบสถศีลที่ท่านทั้งหลายได้รับไปว่า ข้าพเจ้าขอสมาทานอุโบสถ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็จะเป็นพลาอานิสงส์มหาศาลส่งไปถึง ในสัมปรายภพ แม้แต่อุโบสถกึ่งหนึ่งที่ เทพบุตรได้รักษาก็มีอานิสงส์มากมาย ดังที่ได้กล่าวมา ก็ขออนุโมทนาในกุศลจิต ในกุศลกรรมที่ญาติโยมที่รักษาอุโบสถทั้งหลายได้ตั้งใจสมาทาน ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจสมาทานอุโบสถในครั้งนี้ จงเป็นเหตุจงเป็นพลวปัจจัย อำนวยหนุนส่งให้ทุกท่าน จงประสบความเจริญประสบความสุข ความเจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบที่ประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ อัตมภาพแสดงพระสัทธรรมเทศนา เนื่องในวันธรรมัสสวนะในเรื่องอุโบสถศีลโดยย่อๆพอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เอา เนี่ยทำ ให้สมบูรณ์แบบ เอามือขึ้นมาเอาจิตมาถือเหมือนกับว่าเราได้ประเคนทานในเป็น ทานกันเทศนะคะ
ขอใส่น้ำไหนไม่เตือน เตือนขอใส่น้ำไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้น้ำหลังต้องใช้หลายๆเลย
มาทีหลังดังกว่า
เออดังแล้วมาหลังดังกว่า
อืมหยิบยากเหลือเกินนะ
ใส่ไปโดนแบงค์ยี่สิบเลย
นี่อันยุข้างบนนี่นะ
นะ แม่สุบันให้ช่วยหาให้ไหมเนี่ย
กิ้งไปกิ้งมาอยู่บ่เอา
ไม่ช่วยอ่ะ โอ้ยไม่เคยห่อบ่
มีแบ่งตอนอยู่ค่ะ
นี่หาเหรียญหรือหาแบงค์เนี่ย
หาแบงค์ร้อย
แบ่งร้อย ไม่มีพอร้อย
สาธุ สาธุ
ห้าล้านเลยอ่ะ
ห้าล้านเลยสาธุ
ห้าล้าน
ผู้ถือพานกับจนมามือสั่น
สาสาธุ มันแหละบอก
สาธุ
อ้าวโมทนาสาธุ
สาธุ อ่าเดี๋ยวรับพรอีกทีหนึ่งจะได้
ต้นจะขายใหญ่
ดีนะ ยอมตั้งใจนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ
ทำบุญกลับเพื่อจะได้หมด